สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ก็ตลาดในช่วงบ่าย สองโมงนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ Scan หุ้น แล้วก็เราจะหาหุ้นที่มีการไซด์เวย์มาสักระยะหนึ่งนะครับ โดยเราจะยกตัวอย่างจากหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวจะ Scan ดูนะครับว่าจะค่อยๆหาไปนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราก็เข้าเมนูเข้าที่เมนู Market Scanner นะครับ กดเข้ามาที่ Market Scanner แล้วก็มาที่ก็มาที่ My Scanner นะครับ เราก็กดบวกก็ตั้งชื่อเข้าไป ในที่นี้เราก็ใช้แนวทางเดิมๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ เราก็ไปหาตัวตั้งค่านะครับ เราก็ลบ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าจะตั้งค่าลบลบ indicator ตัวเก่าๆออกก่อนนะครับ ค่า indicator ที่เคยตั้งค่าไว้แต่เดิมนะครับ ก็ให้เหลือที่แค่เราเรามีความต้องการที่เราจะ Scan หาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ราคาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึงราคา หนึ่ง บาทก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราเพื่อเราจะเปิดไล่ทีละตัวนะครับว่าลักษณะของการไซด์เวย์หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่าเรามีลักษณะของการทำยังไงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นหุ้นทุกอย่างทุกตัวตั้งแต่ หนึ่ง บาทลงมา ก็เริ่มดูที่ เจนโก้ ก่อนเลย ก็จะเห็นว่ามีการซิกแซกยังไม่ได้ทำการไซด์เวย์ไปเท่าไหร่ ทำไมเราถึงต้องหาตัวไซด์เวย์ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในหุ้นต่างๆที่ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะต้องมีการไซด์เวย์มาก่อน หมายความว่าเขาจะต้องมีการออกด้านข้าง มีกรอบอย่างสม่ำเสมอมาสักระยะหนึ่ง เห็นยกตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีการเกาะกลุ่มของราคานะครับ ก่อนที่ราคาจะดีดกลับตัวขึ้นมา ฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่เราก็จะหาเล่นหรือหาทำกำไรจากพวกนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องหาตัวที่มีการเกาะกลุ่มมาสัก หนึ่งถึงสองถึงสาม เดือน เนื่องจากว่าเป็นแนวโน้มที่ที่ดีที่หุ้นทุกตัวที่ก่อนที่จะพุ่งขึ้นเขาจะทำการเป็นแนวนั้นนะครับ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับเขาก็จะสร้างกรอบขึ้นมานะครับไซด์เวย์ไปด้านข้างสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะหาแนวโน้มอย่างนี้นะครับ ผมจะใส่ indicator เข้าไปอีกสักตัวก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้นไปนะครับ ก็ใส่ตัว indicator linear regression นะครับ เราก็จะได้เห็นเป็นกรอบของเขาเข้ามานะครับ ก็จะเห็นกรอบชัดๆนะครับว่าเราต้องวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่กรอบนะครับ เราก็กดหาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แน่นอนว่ามีกรอบแล้วก็ทำไซด์เวย์ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ใช่อยู่ดีเราก็ลองดูตัวอื่นไปนะครับซูเปอร์ก็อยู่ในกรอบมาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าประเด็นคือยังไม่ได้ทำปฏิกิริยาหรือแนวโน้มว่าจะขึ้นอย่างไรวินก็อย่างเช่นกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆหาไปเรื่อยนะครับ จนกว่าตัวไหนที่ เขาพร้อมที่จะขึ้น หรือเขาจะมีแนวโน้มอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยดูกรอบระยะไกลๆก่อน สรุปก็คือยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันกรอบก็ sideway up ขึ้นไป หรือว่าเข้าได้แต่ว่าประเด็นคือยังไม่ใช่นะครับ ซี เอ็ม บี ก็เกือบแล้วนะครับสำหรับกรอบแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะ sideway มาประมาณต้องมีการ sideway ไปอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับสำหรับตัวหรือว่าตัวนี้มาดีนะครับ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ก็คือว่าเขามีการย่อตัวนะครับ ถ้าจากนับจากกราฟกราฟระยะสั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขา ไม่ลงก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ สาม ลงมาที่สี่นะครับมีการพักตัวจุดที่ สี่ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปกดจุดที่ห้านะครับก็คือพุ่งราคาสูงกว่าเดิมนี่ก็ถือว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม ถึงจุดที่ สาม แล้วก็ลงมาสี่นะครับตอนนี้ก็ยังทำกราฟตัวที่ สี่ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปห้านะครับอันนี้ ซี ไอ เอ็ม บี ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มเช่นนั้นนะครับเนื่องจากว่าเขากำลังเริ่มทำ sideway เป็นด้านข้างนะครับก็ sideway ออกด้านข้างมาสักระยะหนึ่งก็ต้องปล่อยอีกไปอีกประมาณสัก สอง สาม สอง สาม วักนะครับประมาณได้ประมาณอีกประมาณอีกเดือนหนึ่งหรือ สอง เดือนนะครับก็จะพุ่งตัวกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับก็ยังไม่ใช่ตัวที่เรากำลังหา ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่ากรอบก็คือ sideway up นะครับดูลักษณะโดยรวมส่วนใหญ่ก็ยังคงสวิงตัว ก็มีกรอบแต่ก็ยังไม่ใช่กรอบที่อาจจะพุ่งขึ้นพุ่งลง กรอบตัวนี้ก็ยังคง sideway ไปด้านข้าง ก็อีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับถึงจะรู้ผลนะครับ ก็ยังต้องหาไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะเจอหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นแนวโน้มลักษณะตีกรอบแคบเข้ามานะครับ แต่ประเด็นคือเขาจะมีโอกาสราคาปรับลงนะครับสำหรับตัว พี แอล อี นะครับก็ยังไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะเจอไหมครับ ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ส่วนตัว ซี ไอ ก็ยังคงเป็นกรอบ sideway down นะครับ ก็จะตีกรอบแคบเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการ sideway ออกไปด้านข้างแคบลงไปสำหรับ เอช ที พี เอช พี ที นะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับในการจะ sideway ออกมาด้านข้างนะครับ ก็คือจะออกมาด้านข้างก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ถึงจังหวะเวลานะครับที่จะเข้าเล่นนะครับ ของเราต้องหาตรงที่มีการ sideway สักระยะหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะจังหวะที่ขึ้นนับหนึ่งใหม่นะครับ ก็เป็นจังหวะ หนึ่ง สอง เอ บี ซี ถือว่ายังคงต้อง sideway ต่อไปนะครับ เราก็ค่อยๆหาไปเรื่อยนะครับ ดูไปทุกจังหวะทุกตัวนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ sideway ออกด้านข้างลักษณะนานแล้ว ถึงจะทำให้เห็นว่าน่าสนใจนะครับในการเข้าทำในการเข้าตามรอยเจ้า หรือแกะรอยจากแกะรอยเจ้าว่าเจ้าเข้าหรือออกหรือยังตัว เอ็น บี ซี นี่ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะลักษณะการ sideway ออกมา ดูลักษณะของราคาก็ยังคงยังคงต้องอาศัยเวลาอีกนานนะครับสำหรับตัวนี้ แต่เป็นแนวโน้มมีตัวสะบัดเขาเรียกลงมาทีหนึ่งเพื่อสะบัดกลุ่มอยู่ด้านล่างแล้วก็ดีดตัวเกือบกลับขึ้นไปรักษา ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เอ็น บี ซี แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผ่านไปก่อนดูราคาแต่ละตัวก็ตัวนี้ก็ทำให้เห็นว่าเราต้องใส่ volume เข้าไปถ้าใส่ volume เข้าไปว่ามีข้อจำกัดในการใส่ volume ก็คือว่าเราจะถ้าเกิดมีจะมีการพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงเปลี่ยนแปลงใดต้องมี volume เข้ามานะครับการหาแนวโน้มแบบนี้นะครับก็คือว่าเราหาทีละหุ้นทีละตัวไปอย่างนี้นะครับใส่ข้อจำกัดอันนี้ก็น่าสนใจนะครับดูนะครับว่าเขา sideway มาด้านข้างระยะหนึ่งนะครับระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ทำ doji ตอนนี้ก็น่าสนใจว่าจะมีการพุ่งขึ้นพุ่งลงนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีกรอบมาประมาณเกือบ ประมาณเดือน สอง เดือนได้แล้วนะครับเขาอยู่ในกรอบด้านบนนะครับ PPS นี่ก็น่าสนใจนะครับ PPS เนื่องจากมีการสะบัดชาวดอยอยู่ด้านบนไปหลายรอบนะครับก่อนที่กลับลงมาตั้งราคาใหม่ แล้วก็รอจังหวะที่จะเพิ่มขึ้นไปใหม่ โดยตัวตัวนี้ก็จะเห็นว่าเขามีการเปิดกระโดดเป็นสีแดง ก็คือว่าแน่นอนว่าจะต้องเป็น sideway หรือว่า sideway down ออกมานะครับเห็นไหมเขาเปิดกระโดดเป็นสีแดง ถ้าเขาเปิดกระโดดเป็นสีเขียว ตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นไปต่อ ตัวนี้ก็มีการเปิดร่วงลงมาเป็นสีแดงอีกเช่นกัน ตัวนี้ก็ยังคงรักษาราคาไปด้านข้าง sideway ออกด้านข้าง ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเช่นกัน เด่นก็คือยังไม่มีvolume เข้ามานะครับจัดเข้าไปในกลุ่มที่เราจะต้องเฝ้าดูนะครับตัวหนึ่งนะครับ PPS เราก็ไปดูจริงๆน่าสนใจนะก็ลองดูก่อนนะครับ PPS ดูว่าเขามีความเป็นมายังไงนะครับการเปิดมีแนวโน้มยังไงนะครับดูที่ราคาก่อนนะครับไปดูที่ข่าวก่อนนะครับก็ใช้ cash balance ถึงยาวเลยนะครับถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนเรา cash balance นะครับก็มีข่าวดียังไงนะครับมีการสดใสลุ้นเซ็นงานใหม่นะครับมีแนวโน้มนะครับโชว์งบไตรมาสพลิกกำไรโตร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปดูสิครับมีอะไรแปลกปลอมไหมมีอะไรข่าวอื่นน่าสนใจขึ้นมาหรือเปล่า ดูว่ามีมีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นนะครับว่ามีโอกาสที่จะทำเซ็นหรือว่าผลการดำเนินงานอย่างไรนะครับมีแต่ข่าวด้านบวกทั้งนั้นเลยครับมีจะเซ็นสัญญานั่นจะเซ็นสัญญานี่ทั้งนั้นเลยนะมีกำไรอย่างงู้นอย่างนี้คาดไตรมาสสามดีอย่างนั้นอย่างนี้ไตรมาสสองดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ลองดูบทสรุปการทำงานก่อนนะครับดูไตรมาสหนึ่งเขาก่อนถือว่าได้กำไรหรือเปล่าก็กำไรลดลงนะครับก็ไม่สมกับที่คุยไว้ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะกระโดดลงก็ถูกต้องในพอดูว่าก็จะมีข่าวออกมาดีๆทั้งนั้นเลยนะก็ข่าวไตรมาสสามไตรมาสสี่ฟื้นมีคำวิเคราะห์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับมีโอกาสสรุปประมาณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแต่ผลการทำงานสรุปออกมาก็คือไตรมาสสองไตรมาสที่ผ่านมานะครับปีหกสามนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนปีหกสี่ที่พันกว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นเป็นข่าวดีในข่าวปลอมข่าวปลอมในข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ราคาก็เป็นอย่างนี้ก็ถูกต้องแล้วนะดูไฮไลท์เขาก็จะราคาก็ยังคงขึ้นมาก็หมายเขาว่าเขาจ้องจะเล่นว่าหุ้นราคาต่ำๆพวกนี้นะครับก็จะดันราคาต่ำๆขึ้นไปมี volume buy เยอะนะครับแล้วก็ในขณะที่ราคานั้นก็ยัง sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแม้ว่าปริมาณการทำงานกำไรหดลงไปเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาให้กับทางด้านบริการควบคุมก่อสร้างนะครับการพาณิชย์นะครับระบบต่างๆการตกแต่ง interior สถาปัตยครับก็มีกำไรหดลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าราคาจะต้อง sideway ออกไปด้านข้างนะครับแล้วก็รออาประกาศออกมาผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังไงเขาก็ข่าวออกมาดีๆอยู่แล้วครับว่าไตรมาสที่สี่ต้องมีกำไรแน่นอนแต่ประเด็นก็คือว่าจะมีจริงหรือเปล่าต้องรอติดตามดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นหุ้นไปด้านข้างนะครับก็คือ sideway ไปแล้วก็มาดูกันต่อนะครับสำหรับหุ้นของเรานะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับว่าไหนจะเป็นตัวที่มีการ sideway ออกด้านข้างยาวๆนะครับทำให้เห็นความน่าจะขึ้นน่าจะลงได้นะครับสำหรับตัวหุ้นนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นถึงตัว ตัวอื่นด้วยนะครับ ตัวหุ้นลูกนะครับ หุ้นลูกก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำจังหวะออกมาดี มีการ sideway มานานก็มีโอกาสพุ่งขึ้นได้เหมือนกันนะครับ หุ้นลูกนี่เราต้องดูหนึ่งว่าดูว่าเขามีอายุการการเป็นหุ้นลูกนี่นานหรือเปล่านะครับ ในจังหวะที่เราจะเข้าไปทำถ้าเราจะเล่นหุ้นลูกก็ต้องดูให้หลายอย่างนะครับ ดูว่าราคาเหมาะสมหรือเปล่า มีการ sideway มานานหรือยัง มีการ sideway แบบไหนนะครับ แล้วก็มีจังหวะเข้ายังไงนะครับ แล้วก็ควรจะเข้าหรือเปล่านะครับเจอแล้วครับตัวนี้เห็นไหมครับว่าเขา sideway มาด้านข้างนะครับ ก็คือ sideway มา เราก็รักษาราคาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก่อนที่เขาจะมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไป และแถมยังมีการเปิดกระโดดเปิดกว้างขึ้นมาตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวนี้พร้อมที่จะพุ่งขึ้นไป ราคาก็มาด้านข้างออกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ก็คือก็จะเห็นว่าราคาเขาพุ่งขึ้นมานะครับ เป็นแท่งหนาอย่างนี้นะครับ จากเดิมที่เขาอยู่ที่ หกสิบเก้า มานะครับ ก็ทำ doji มาก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ แล้วก็ดูว่าทำไมเขามาตัดสินใจเอาช่วงนี้นะครับสำหรับ SDC ว่าเขาทำไมเขาตัดสินใจเอาช่วงนี้ เห็นกรอบการเดินราคาของเขาก็จะเป็นเดิน sideway ออกด้านข้างนะครับ กรอบวันก็จะมีลักษณะ sideway up ขึ้นไป ก็มาดูว่า Smart Digital นี่นะครับก็จะมีมี buy volume เยอะนะครับถึง หกสิบสี่ ครับก็ถือว่ามากทีเดียวนะครับในกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับตอนนี้เขาก็กำลังจะเปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับเราก็ไปดูไฮไลท์ของเขานะครับว่าโอ้โหทำสามเดือนที่ผ่านมาราคาพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเยอะทีเดียวใน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลดลงไปนะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กำลังบวกกลับขึ้นมานะครับก็ลักษณะเป็น digital network แล้วก็ digital content นะครับทำทั้ง network แล้วก็ทำเนื้อหาของดิจิตอลนะครับของตัว SDC นี่เนี่ยดูข่าวโดยรวมทั่วไปก็แจ้งการเปลี่ยนแปลงฐานะ มีหุ้นเพิ่มทุนเข้านะครับเริ่ม ห้า ตุลาก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอวันนี้วันที่ เจ็ด นะครับแล้วก็ดูแนวโน้มต่างๆครับก็ลักษณะการทำงานมี เอฟ ห้าสิบสาม ห้า ต่อไปก็ต้องหาตัว เอฟ สี่สิบห้า ให้เจอนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะการทำงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับดูข่าวยังไม่เห็นมีข่าวผิดปกติใดๆครับนอกจากมีหุ้นเพิ่มทุนเข้าไป ก็ขยายเวลา cash balance นะครับก็ที่ผ่านมาก็เข้า cash balance นะครับดูจากข่าวก็ไม่ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับก็ดูว่าสองไตรมาสที่ผ่านมาเขาก็โอ้ทำกำไรมาดีนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับก็ทำกำไรมาดีนะครับก็มีการมีมีหุ้นเพิ่มทุนขึ้นมานะครับก็มีโครงการนะครับว่าจะทำนู่นทำนี่นะครับก็น่าสนใจนะครับจากนั้นก็เข้าไปดูที่ indicator โอ้โหมีนักลงทุนชาวต่างชาติเข้าด้วยนะครับให้เห็นว่านักลงทุนชาวต่างชาติเข้านี่นะครับตรงนี้การซื้อสีขาวสีเป็นสีเขียวนะครับการลงทุนจาก เอ็น วี ดี อาร์ นะครับช่องแรกนี่นะครับช่องที่สองเป็น volume ภายในประเทศนะครับก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่หก ห้าสิบสาม นะครับแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังใกล้ๆเส้น สัญญาณนะครับมี volume เข้านะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ต้องขึ้นนะครับนี่ครับจังหวะที่เรามาหาหุ้นแบบนี้นะครับก็คือว่าหนึ่งราคาต้อง sideway มาไม่ต่ำกว่าประมาณเดือน สอง เดือน ถ้าปกติราคาหุ้นก็จะพุ่งขึ้นไปก็จะเป็นหุ้น sideway มาด้านข้างนี่ประมาณ สาม เดือนนะครับไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไตรมาสหนึ่งเราจะมี สาม เดือนนะครับไตรมาสเรามี สาม เดือนแล้วแต่ละเดือนก่อนที่เขาจะขึ้นมาก่อนที่เขาจะออกราคาปฏิบัติการออกมาสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาถ้าราคายังดีอยู่ราคาก็ยังคงพุ่งอยู่นะครับหุ้นก็จะพุ่งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีส่วนรู้เห็นคาดการราคาได้นะครับก็จะเข้ามาเก็งกำไรก่อนและจากการที่ค่อยๆเข้ามาในระยะเวลาที่เขาผ่านมา สาม เดือนนะครับนี่ก็เป็นจังหวะเข้าของนักลงทุนชาวต่างประเทศนะครับเป็นวีดาเข้ามานะครับเป็นสีเขียวในขณะที่ราคายังเท่าเดิมนะครับมีนักทุนชาวต่างชาติค่อยๆซื้อแต่ราคาเท่าเดิมนั่นก็หมายความว่าแน่นอนหุ้นพวกนี้ก็มีต้นทุนอยู่ประมาณประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นี่นะฮะก่อนที่จะทำราคาเด้งขึ้นไปทุนอยู่ที่ประมาณนี้นะก่อนที่ราคาจะเด้งขึ้นไป ประสบกับผลกำไรที่ต่อเนื่องนะครับสองไตรมาสขึ้นไปเท่าไหร่สามไตรมาสขึ้นไปเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีราคาบวกขึ้นไปก็ถือว่าได้กำไรหุ้นพวกนี้ก็จะเป็นเหมาะสมที่จะมีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลงทุนที่เก็งกำไรไว้ก็ต้องเข้าเก็งตัวพวกนี้นะครับก็เป็นแนวโน้มหุ้นขาขึ้นที่ดีนะครับเป็นหุ้นที่เหมาะสมนี่ก็ลองไล่ดูเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหนอีกไหมก็จะเห็นว่าเขา sideway มาด้านข้างก่อนนะครับจังหวะหนึ่งเดือนถึงสามเดือนก่อนที่จะดีดขึ้นพุ่งขึ้นไปแล้วก็ sideway ตอบมาแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับเราจะหาหุ้นแบบนี้ให้ได้นะครับก็เลยต้องมามาค่อยๆหาแบบนี้ค่อยๆแกะไปเรื่อยนะครับแกะรอยจ้าวไปเรื่อยแบบนี้นะครับหาไปจนกว่าจะเจอนะครับหุ้นตัวที่อ่าโอเคเจอแล้วนะอย่างบุ๊กนี่นะครับเห็นไหมเราก็ดูกรอบใหญ่ก่อนเลยนะครับว่าเขาเป็นจังหวะที่เท่าไหร่เราจะได้มั่นใจในการเข้านะครับเราดูกรอบจังหวะต่างๆเดิมถ้าเป็นรูปใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพุ่งขึ้นไปห้าตกลงมานับหนึ่งใหม่นะครับหนึ่งก็นับระยะใกล้ๆนี้ก็เป็นหนึ่ง สองก็เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่พุ่งขึ้นไปห้าตอนนี้ก็น่าจะทำจังหวะจะเป็นตัวที่นับขึ้นไปใหม่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ห้าเท่าไหร่นะครับยังไม่ใช่จุดจุดที่สี่ตัวตัวพุ่งลงตรงนี้นะตรงลงตรงนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับถ้าเกิดตรงนี้เป็นสี่พุ่งห้าก็ต้องสูงกว่านี้นะครับกำลังทำจุดที่สามก็หนึ่ง สองรอขึ้นสี่ ห้านะครับเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเขา sideway มาด้านข้างนี่ก็ยังคงถ้าเราดูกรอบใหญ่ๆก็เห็นว่าเขา sideway มาด้านข้างปรากฏว่าพอเราหมดขยายขึ้นมามันไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับเราก็กลับไปดูรายละเอียดในบล็อกหนึ่งนะครับดูว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่นะครับเห็นว่าเขา sideway ออกมาตอนแรกก็นึกว่าจะใช่นะก็เป็นลักษณะกรอบ sideway แล้วก็ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แต่ก็มีนักลงทุนชาวต่างประเทศเข้าก็มีโอกาสพุ่งกลับตัวขึ้นไปนะครับถ้ามีข่าวดีเขาก็มีกรอบมาสวยงามนะครับ sideway มาด้านข้างสักระยะหนึ่งก็ถือว่าทำราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปที่ ศู ศูนย์จุดแปด ได้นะครับ ก็มีโอกาสกลับขึ้นไป แต่ยังไม่ใช่หุ้นที่เราต้องการ หุ้นที่เราต้องการก็คือว่าต้องมีการ sideway มาสักระยะกรอบที่ชัดเจน มีระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ มี volume เข้านะครับมีข่าวดีนำมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหตุให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เหมาะสมที่ทำกำไรระยะสั้น เมื่อสักครู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ดี แท็ก ก็มีการสวิงกรอบไปด้านข้างนะครับก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม อย่างที่บอกก็คือว่าข่าวดีต้องมาก่อนนะครับข่าวข่าวดีมามีโอเค อันนี้ก็สวยงามนะครับ มีข่าวดีมา มีโครงการที่คาดว่าจะได้กำไรนะครับ แล้วก็มีกรอบ sideway up นะครับ อันนี้เป็นกรอบ sideway down อันนี้ก็คำอธิบายของฝ่ายจัดสิ้นสุดมี opportunity ก็ดูสรุปผลการดำเนินงานนะครับ ดูว่าเขามีกำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่จะทำ new high ได้นะครับ ก็จะสามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ ราคาก็ตีตัวขึ้นไป โอเค อันนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ มาก็มีการ sideway มาด้านข้างแบบนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่ารอ volume เข้านะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขายัง sideway down ลงมาข้างล่าง ตอนนี้ก็ประมาณสักเริ่มเข้าที่ประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็นับไปอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ BWG นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เพราะมีที่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศค่อยๆเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ มี volume สีเขียวเล็กๆเข้านะครับ เข้าแต่ราคายังไม่เคลื่อนไหวนะครับ ก็หมายความว่ามีการรินค่อยๆสะสมพลังนะครับ ราคาก็ปิดเหนืออยู่ข้างบนนะครับ และหมายความว่าตอนนี้ก็คือต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกหกหกห้า นี่นะครับ เป็นต้นทุน ราคาก็ sideway มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เขาก็ค่อยๆเก็บเป็นจังหวะ เก็บจังหวะที่หนึ่ง สอง จังหวะที่ สาม จังหวะที่ สี่ จังหวะที่ ห้า หก ก็นับมานะครับว่าครบ สาม เดือนหรือยังนะครับ โดยที่ตอนนี้มีข่าวดีสามทับเรียบร้อยแล้วก็คือว่ามีการปฏิบัติงานที่มีผลกำไรนะครับสองไตรมาสนะครับ ไตรมาสที่ สาม นี่ก็กำลังจะถึงไตรมาสที่ สาม ก็รอประกาศผลออกมา ไตรมาสที่ สาม ก็ราคาก็เตรียมพุ่งขึ้นไปนะครับ BWG ก็น่าสนใจ ก็ดูว่ามีเหตุผลอย่างอื่นหรือเปล่า เราก็ไปดูที่ไฮไลท์นะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้เขาก็ยังคงติดลบอยู่เยอะนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่ง เดือนก็ลบไปหนึ่งนะครับ แล้วสองอันหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป สองจุดเก้าเก้า นะครับ ลักษณะให้บริการจัดสิ่งปฏิกูลนะครับ หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ปรับคุณภาพและฝังกลบสิ่งปฏิกูลนะครับที่เป็นอันตรายนะครับ แล้วก็บำบัดน้ำเสียบำรุงคุณภาพกับสิ่งปฏิกูลเพื่อเป็นเชื้อเพลิงทดแทนแทนนะครับ Better World Green ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ข่าวเมื่อสักครู่เราก็เห็นแล้วครับ การผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ดูราคาก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ ก็ การปิดจาก ศูนย์จุดห้า ขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดห้า สวิงอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับทีนี้ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับมาดีมากที่เรามาเห็นในช่วงนี้นะครับตอนช่วงนี้ก็ยังคงไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่นะครับฮะก็เริ่มนับจังหวะใหม่นะครับและย่อตัวดูภาพใหญ่ๆโดยรวมนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่อยู่ในจังหวะที่ประมาณ สาม ขึ้นไป สี่ นะครับเราก็ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไป ห้า นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ สาม ไป สี่ จุดที่ สี่ จุดตรงนี้แล้วก็รอจุดที่ ห้า นะครับกราฟ ห้า ขึ้นมานะครับก็ว่าแน่นอนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ทิศทางก็อาจจะกลับด้านขึ้นมานะครับเป็นการ rebound กันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับตัว BWG นะครับก็ถือว่าค่าต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ โอเครับได้นะครับแล้วก็รอราคาดีตัวพุ่งขึ้นไป ก็อาจจะขึ้นไปเกิน หนึ่ง บาทก็ทำ new high นะครับเนื่องจากว่าเขามีกำไรนะครับมีการทำกำไรครับเพราะฉะนั้นก็ราคาราคาก็น่าจะเกิน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับอาจจะขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทครับตัวนี้ก็น่าลงทุนนะครับก็คือว่าลงทุนไปประมาณสักไม่เกิน สอง เดือนนะครับก็จะเห็นผลนะครับอันนี้ก็ให้ไว้ในวันนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดตุลาคมนะครับแล้วก็กลับไปดูอีกทีว่าหลังจากวันที่ เจ็ด ตุลาคมแล้วอีก สอง อาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับหรืออีกประมาณสี่อาทิตย์ครับก็เป็น หนึ่ง เดือนนะครับก็มีโอกาสจะไปยังไงก็รอดูนะครับ BWG น่าสนใจเราหามาตั้งนานนะครับหุ้นแบบนี้ครับที่เราต้องการจะเจอนี่ก็ยกตัวอย่างไป BWG ไปแล้วนะครับดูตัวอื่นไปเรื่อยนะครับว่าจะมีตัวไหนอีกหรือเปล่านะครับก็ค่อยๆหาไปอย่างนี้ครับ ถ้าคิดจะเล่นเราก็ต้องหาตัวที่เป็นแนวโน้มไซด์เวย์มาด้านข้างก็หาไปเรื่อยนะครับในกรอบที่เราตั้งไว้ก็คือราคาตอนนี้ก็คือไม่เกิน หนึ่ง บาทนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือมีนักลงทุนชาวต่างประเทศเข้านะครับหมายความว่ามี volume เอ็น วี ดี อาร์ เข้านะครับก็ถือว่าเป็นความชี้จุดความมั่นใจให้เราได้นะครับว่าเมื่อมีนักทุนชาวต่างชาติยังคงเข้านะครับเป็นระยะอย่างต่อเนื่องก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแน่นอนว่าถ้ามีการลงทุนเข้าไปแล้วก็ต้องมีการได้กำไรเพราะฉะนั้นแน่นอนก็ต้องแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแค่เพียงเดือน สาม เดือน หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือนแค่นั้นเองเวลาก็ไม่นานนะครับก็ หนึ่ง เดือนก็กอบโกยฉะนั้นเราก็ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ถือเงินสดไว้ลงทุนนะครับตัวนี้อีกตัวนะครับตัว S Tower นะครับจะเห็นว่าแน่นอนลักษณะลักษณะการทำแนวของเขานะครับเห็นไหมครับก็เป็นช่วงที่รีบ rebound ราคาขึ้นมาแล้วนะจากเคยต่ำสุดก็ค่อยๆดีดขึ้นมาจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ ไปแล้วก็มาที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด แปดจุดเก้า นะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ สิบเอ็ด เวทก่อนที่จะ sideway ออกด้านข้างไปนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปที่ สิบสอง สิบสาม ตัวนี้ก็ถ้าท่านมีทุนตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็ถือว่าขึ้นมาได้สวยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเนื่องที่เราสับที่ที่เราต้องเอาหุ้นเล็กมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้ท่านไปหาในหุ้นที่มีราคาสูงๆขึ้นไปนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะครับเห็นแล้วก็ดูเทคนิคการดูหุ้นดูราคาก็ดูแนวโน้มของที่การเข้าการทำประเด็นก็คือก็ตัวนี้ก็ต้องเข้าทำที่ประมาณ ศูนย์ จุดหนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับ ตอนนี้ก่อนที่ปล่อยราคาไหลไปนะครับ หุ้นปัจจุบันก็ราคาก็จะขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ท่านนักลงทุนท่านที่สนใจในการลงทุนก็ค่อยๆพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมเคยพูดไว้หรือเปล่า แล้วลักษณะยังไงก็ก็กรุณาติดตามดูนะครับ หรือจะชมดูอย่างเดียวก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดคอมเมนต์ ฝากกดบอกมาด้วยท่านต้องการวิธีการแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนนะครับจาก channel นี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ